กินได้ทุกส่วนนะครับหัวเด้อเด้อๆๆมา สวัสดีครับพี่น้องเอาอาทุกท่าน มาแล้วครับมาแล้วครับกับช่องสุพจน์ สามพี Channel กินจะได้ให้ล้ำกินจะได้ให้ม่วนมากินกันเลยๆครับกับผม มามามาวันนี้นี่ หัวกุ้งหัวกุ้ง กุ้งเอามาตำมันนั่นนะครับมันเหลือครับเหลือหัวมันเอามาตำต่อ <laughs> ไปเอาเอาเราก็มีไอ้หยังเนาะปลาหมึกปลาหมึกด้วย ปลาหมึกอะไรก็พักครับไปวันนี้เป็นตำมาม่าครับตำมาม่า มาม่าอยู่น้ำปืนไปหยอกหยอกหยอก ขอปลาหมึกก่อนเด้อโอ้โหปลาหมึกเด้อ ใหญ่ๆเลยครับมาไป จัดปลาหมึกมาเต็มๆ <laughs> กุ้งแหมไปหยอกหยอกครับ อื้อหือ อืม ได้อยู่เด้อ อืม ที่ว่ากินตอนนี้นี่กะ จะนอนตอนไหน <laughs> เออ ขอหัวกุ้งก่อน กินได้ทุกส่วนนะครับหัวเด้อเด้อๆๆมา อื้อหือ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตามผมด้วยเด้อกับช่องสุพจน์ สามพี Channel ครับผมมา มากินด้วยกันล้ำๆครับวันนี้ อืม อืมปลาหมึก อื้อหือ จ๋ำมาม่าตอนสามทุ่ม เลิกงานมา เหมาะบ่ได้ครับ เหมาะบ่ได้ ไป เหยาะ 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 หัวกุ้ง หัวกุ้ง นี่ ถึงเวลากุ้งแล้ว อ่ะ เหมาะ เหมาะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรส <laughs> ถ้าเผ็ดเนี่ยนี่จะลำบากตูละ หัวกุ้งนี่ก็เน็ตบ่ได้เด้อ จะลำนะ ลำเหมือนกันนะครับ เต็มใจขวางเลย กินอร่อย ไป เนาะ อื้อหือ หวานกรอบๆหอม หอมกุ้ง ปลาหมึก มันกุ้งครับเนาะเนาะ กินแล้วก็ตื้มใจเนี่ยทำกุ้งทำกุ้งเนี่ยนะ อื้อหือ มาครับ มา ตัวสุดท้ายแล้ว <laughs> เหมาะ เหมาะ เอาหางออกกำตัวนี้ อืม อื้อหือ เนาะ ได้ จ้ะ เจียงใหม่ครับ ตอนสามทุ่ม เบอร์หนึ่งฮู้เรื่อง <laughs> ไป วันนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องสุพจน์ สาม พี Channel กินหื้อลำ กินหื้อม่วน มากินด้วยกันนะครับ กู้วันเลย เจอกันได้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน แล้ววันนี้ผมลาตัวอี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ไปก่อน สวัสดีครับ